ว่า
อ่า อ่านให้แม่ฟังหน่อยค่ะนิทาน มีตัวอะไรบ้างเอ่ย หนังสือน้องปิ่น เหลือแค่นี้
แม่ กระบองเพชรที่เราเจอนั้นมันไม่ใช่
<laughs>
โอ
กระบองเพชรที่มัน มีหนามแหลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็นขนฟูฟู
เน
ไหนมีตัวอะไรบ้างคะ อันนี้ตัวอะไรคะ
อันนั้นมันคือกระบองเพชร
บา
บา
อะไรแม่
ชีพ
มันคือกระบองเพชรที่ชื่อ
มา
ไหนรถไถอยู่ตรงไหนคะ
อะไร
tractor
มันคือพันธุ์อะไรเหรอแม่กระบองเพชรอันนั้น
แม่ไม่รู้ค่ะ
จับ
cat อยู่ไหนคะ
ในอัน
เจ็ด
cat
จับ
เอ
dog
อ
เก่งมาก
หาก่อนนะ
บา
บา บา sheep มันคือ sheep หรอ
กระบอง เพชร
จิ
sheep ไหน butterfly
อันอย่างนี้นี่มันถึงจะหนามแหลม
ใช่ครับ อันนั้นน่ะหนามแหลมเลย นี่อันนี้ก็หนามแหลมเนี่ย
อืม
อืม อืม ตัวอะไร bird
อันนี้หนามแหลมไหม
bird
หนามแหลมทุกอันเลยเหรอที่อยู่ในนี้ใช่ไหม
อืม butterfly
แบบ
กับกับ duck
เจ็ด
อืม cat cat ร้องยังไงคะ
แคท
เมียว
เมียว
duck ร้องยังไงคะ ไหน duck duck ร้องยังไง
มา
ร้องยังไงคะ duck
เมียว
ดัก มัน
no duck ไม่ร้องเมียวหรอกค่ะ นี่ duck ร้องยังไงคะนี่
ดักเป็ดก็ร้องกับก้า
อืม ร้องยังไงคะ
กับก้า
เปิด เปิด
<laughs> อ่ะเปิดเปิดหน้าใหม่ ไหน bee ตัวน่ะ bee bus เห็น bee ไหมเนี่ย
บีมันไม่
bee
ต่อย ผึ้ง
มามามา
อัพ บาบา
บีมันไม่ต่อย
นุด
รถ <laughs> เอาเปิดไปหน้าใหม่ให้
บีผึ้งมันมาบินเอาน้ำหวาน
ให้ดูหน่อย ใช่ มันมาเอาน้ำหวานจากดอกไม้
น้ำหวานมันกินได้อยู่เหรอแม่ ดอกอันนี้นะ
อ่ะ เปิดตรงนี้ค่ะ นี่ไงคะ
มันก็เอาดอกเฉพาะที่กินได้ใช่ไหม
นี่ไงคะอ่า มีอะไรบ้างนะ ว้าว ตัวอะไรบ้างคะ
มาบาบา
บาบาบา
จับ บา
duck กับกับ cat cat ร้องยังไง
เมียว
เมียวเมียว
เมียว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 
duck ร้องยังไงคะ duck จับจับ <laughs> เปิดได้อีกไหม โอ้ยังไม่หมดหนังสือน้องปิ่นยังยังพอเหลือให้ได้อ่านอยู่ อ้าวโอ้ตัวอะไรนี่
ข้าว
cow ร้องยังไง
มอมอ
นี่ ตัวอะไรคะ
มอมอนั่นน่ะร้องยังไงคะ
duck
มอมอก็ร้องหมอ หมอ
โม โม
เหมือนในดนตรีน้องปิ่นไงหมอ
ใช่ ตัวอะไรคะ
หมอนั่นไง
อ๋อ ladybug มาร้องยังไง ladybug ลืมมาแล้วอ่ะดิ Ladybug ร้องยังไงคะ
อืม
ไหนมอมอไหน cow มอมอร้องยังไงคะ
เจ้า
ร้องยังไงคะ มอ อุ้ยนี่ butterfly นี่นะ อยู่ตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้เหรอ
แต่
นี่พี่วินเห็น butterfly
อ่า
ผีเสื้อแล้วก็แมงมุม
ไหน น้องปิ่นเห็น spider ไหมคะ spider
แมงมุมภาษา นี่ แมงมุมภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรแม่
spider นี่ไงก็พูดอยู่นี่ไง
spider
ก็ Spider-Man ไง
สไปเดอร์แมนมันคือ
เนียน
Where is the sheep?
สไปเดอร์แมนที่เป็นคนชักใยได้
Sheep อยู่ไหนคะ
จับ
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อกาบกาบ
จับ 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 จับ
กาบกาบกาบ
จับ จับจับ
อยู่ไหนนะ รถไถอยู่ไหนนะ
นี่ไงรถไถ
ให้น้องหาสิ น้องหาเจอไหมรถไถ ว้าว น้องปิ่นเห็นนกไหมคะ
นี่
โนพี่วินไม่บอกสิพี่วิน
น้องเจอแล้ว
น้องก็หาเจอหมดพอดี
จับจับจับ
เอานกอยู่ไหนคะ bird bird
เบิร์ด
นกพี่วินไม่ต้องชี้นะ พี่วิน
หาดูซิบนฟ้าน่ะ
มองเฉยๆ
เนย
นี่ไง <laughs> เก่งมาก
นี่
Ladybug อยู่ไหนคะ
เนย
No อันนั้น butterfly Ladybug อยู่ไหนเอ
และบี้
่ ย
ladybug มองดูซิใต้นี่
อืมอืมอยู่ไหนนะ
ใต้
<laughs> ไหนไหนไหน
อ้าวใช่ อันนั้น butterfly
นี่ไง
ladybug
Ladybug
ทำเสียงสิ
แม่
อืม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 ทำเสียงสิ
Spider ค่ะอันนี้ spider
อืม
อืมอืม
อืม อืม
<laughs> บ้าอยู่ไหนบ้าอ่า sheep cow อยู่ไหน
มือ
cow ร้องยังไงคะโม
แม่มันคือแกะอะไรที่มัน
โม cat อยู่ไหน
แม่มันคือแกะ
cat ร้องยัง
เจ็ด
อะไรที่มันมาเป็นฝูง
ไงเอ่ย
แปด
งั้น cat ร้องยังไงเอ่ย
มันคือแกะอะไรแม่
ก็แกะเลี้ยงนี่นะลูก
เจ็ด
อ๋อ
อืม
มา
อ๋อเขาเลี้ยงหลายตัวมันก็เป็นฝูง
อันนี้ก็เป็น
อืม
อันนี้ก็คือข้าวที่เขาให้
อืม spider ค่ะ ฟาง กองฟาง
กองฟางที่ให้
นั่นเนี่ย
เขาเอามาไว้เลี้ยงมอมอกับเลี้ยง sheep โอ้ ตัวอะไรเนี่ย
มือ
มอ กับตัวอะไรคะ
งอ แล้วก็ cat
เห็น ladybug ไหม
ladybug เห็น bee ไหมเห็น bee ไหม
เอาทีละตัวเอาทีละตัว
เห็น bee
เอา ladybug ก่อน ladybug อยู่ไหน
ladybug ดูซิอยู่ตรงไม้น่ะ
อยู่ตรงไหนนะอันนั้นมัน bee is the bee อันนั้น bee
อื ม อันนั้นมัน bee เอา bee ก่อนเอา bee ก่อนแล้วก็เออเล
ladybug โอ้เก่งจังเลย
นี่
จิ้มถูกแล้ว อยู่ไหนนะ รถแทรกเตอร์ เก่งมากปรบมือ
อยู่ไหนนะชีพ
sheep อยู่ไหนนะ sheep บาบะ
โนอันนั้น cat อันนั้น cat
Where is the sheep?
cat
Sheep อยู่ไหนคะบาบาอยู่ไหนคะ
ชีพดูสิใกล้ๆรถน่ะ
sheep
ดูสิ มันนั่งอยู่นะดูสิ
อื ม
บ้าบ้า
อยู่ไหนคะ มันตัวจิ๋วๆเองมันอยู่ไกล
แกะ
นี่ไง
แกะบางตัวมันก็นั่งบางตัวมันก็ยืนใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ลูกแกะห้าตัวนี่เห็นไหมเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะพอแล้วค่ะ
เจ็ด
บ๊ายบายอ๋อนี่ไง
แปด
นี่ไง แม่มีอะไรจะให้ดู
เก้าสิบ
นี่ไง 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 หน้านี้มีอะไรคะ
หก
กบ
<laughs>
น้องปิ่นรู้จักกบด้วยนะนะ
แล้วก็เป็ด เป็ดอยู่ไหนนะ
เป็ด
นี่ไง
อ่ะ บ๊ายบายมาบ๊ายบายแม่หน่อยค่ะ
ชีพอยู่ไหนนะ
บ๊ายบายแม่ทางนี้ จุ๊บ
ชีพอยู่ไหน